ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงปื๊ด5978 พาไปชม วันนี้ก็เอาภาพสวยๆเพลินๆ เป็นปลาคาร์ฟของวัด แห่งหนึ่งก็คือวัดพนัญเชิง วรวิหาร อยู่จังหวัดอยุธยา วันนั้น เดิน ไลฟ์สด ผ่านไปเจออยู่อีกมุมหนึ่งข้างกุฏิเจ้าอาวาสสวยมากเลยต้อง จับกล้องถ่ายคลิปเลยครับ เป็นปลาที่สวย เป็นปลาจักรพรรดิคัดๆเลย พริ้วๆสวยๆ แถมมีปลาเพคูแดงตระกูลพิรันย่าสีดำ เมืองไทยจะเรียกเป็นปลาจระเม็ดน้ำจืด กินกันแล้วนะครับ เป็นปลาเศรษฐกิจตัวหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันเป็นปลาสวยงาม ตระกูลพิรันย่า ชมกันเพลินๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็ ดูเพลินๆดีนะครับ ทำสัก3 นาทีกว่ามันดูแล้วมันเพลินเนี่ยลุงชอบมากเลย พลิ้วมากๆเลยปลาคาร์ฟจักรพรรดิตัวหางยาวๆนะครับ หลายๆสี ฟอร์มก็สวยมากแหมแล้วตัวเพคูแดงเนี่ย เพคูแดงกับเพคูดำเนี่ยเป็นตระกูลพิรันย่าปลาเมซอน ตอนนี้เป็นปลาเศรษฐกิจเมืองไทยนะครับ เป็นปลาที่ รับทานเนื้อเยอะมาก ตระกูลพิรันย่าปลาเมซอน ก็เลี้ยงรวมได้ไม่ดุไม่ดุปลาตัวนี้ไม่ดุตัวใหญ่มาก ตัวเลี้ยงตัวได้ เกือบ 50-60 เซนเลยนะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่ากระทะ นี่ถ่ายจากมุมบนมาตัวเบ้อเร่อเลย ครับก็ชมเพลินๆสบายๆลุงยังยืนถ่ายเพลินเลยเนี่ยตัดออกมาไม่ค่อยอยากจะตัดออก ตัดทิ้งเลยมันสวยมันน่ารักดีดูดิมันเดินมันวิ่งเข้ามาหามือ วิ่งเข้ามาหามือนึกว่าให้อาหารมัน แต่ที่นี่เขาไม่ให้อาหาร เขาปลาของอยู่ในกุฏิเจ้าวาดมีคนเลี้ยง ก็ให้ชมเพลินๆเฉยๆไม่ ให้ป้อนอาหาร เพราะว่ารู้สึกปลาจะขัดมาสวยๆครับก็ ท้ายก็ฝากกดติดตามช่องลุงปื๊ด5978พาไปชมด้วยนะครับ